One two three สวัสดีค่ะ Popkin นะคะ อันนี้เป็นอ่ามันมันเลือด มันเลือดนก มันแบบว่า ที่มันมีเมือกๆอ่ะแล้วมันจะกินเหมือนเผือกนะคะ อันนี้ Popkin ก็เลยแบบว่าเอามาทอดนะคะเป็นเฟรนช์ฟรายเออมันก็กินได้นะคะ จะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นชิ้นแบบเฟรนช์ฟรายก็ได้ มันก็อร่อยดีนะ อันนี้หั่นหนาไปหน่อยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเฟรนช์ฟรายอร่อยกว่านะคะ ถ้าเป็นบางมากมันก็จะ ละวันนี้นะคะ Popkin มีเทคนิคนะคะ การเก็บไก่อย่างไรให้มันกินได้นานๆนะคะอ่า อันดับแรกเราก็ต้องใส่ช่อง freeze ใช่ไหมแล้วแบบพอดีแบบไอ้ตู้เย็นของ Popkin นะคะ มันแบบ นี่นะคะ มันเก่านะ มันเก่ามันสิบปีแล้วนะสิบปีแต่ว่ามันสภาพมันดีมากเลยอะเห็นไหม แล้วเราก็จะต้องประหยัดไฟนะคะเราก็จะเสียบแค่กลางวันนะคะกลางคืนเราจะไม่เสียบนะคะ มันประหยัดไฟได้เยอะมากเลยนะคะ และอันนี้เราจะทำยังไงอะที่เราจะเก็บไก่ เราจะทำยังไงที่เราจะเก็บไก่นะคะ ให้มันแบบว่ากินได้นานๆเนี่ยเอามาทำข้าวต้มได้อยู่นะคะ ก็มีเทคนิคนะคะ ก็คือการเราต้องใส่น้ำปลาหรือใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ แบบว่าไม่ต้องให้มันเค็มนะ ใส่แบบนิดเดียว ตู้เย็นเราก็เสียบแค่กลางวันกลางคืนเราก็ไม่ได้เสียบใช่ไหมเนี่ยแต่ไก่มันก็ยังสดอ่ะมันกินได้นานเลยมันไม่เน่าอ่ะเป็นอาทิตย์เลยนะคะอันเนี้ยอันนี้เก็บไว้อาทิตย์นึงแล้วนะคะ เอามาต้มข้าวต้มอ่ะมันก็ยังไม่มีกลิ่นนะ เป็นเทคนิคการเก็บเนื้อสัตว์แบบว่ากินได้นานๆนะคะ อันนี้เราไปดูค่าไฟเรานะคะ ว่าค่าไฟเราลดไหมนะคะ นี่เห็นค่าไฟเราไหมค่าไฟเราสามสิบเอ็ดหน่วยนะคะลดลงมามากเลยนะคะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนมาดูค่าไฟเมื่อก่อน เมื่อก่อนหกสิบห้าหน่วยนะคะ เป็นไงหกสิบสองหน่วย ค่าไฟแล้วนะคะหกสิบห้ามีบางเดือนเจ็ดสิบหน่วยด้วยนะคะ เพราะว่าตู้เย็นเราอ่ะมันเก่าแล้วไม่กินไฟนะคะ เราก็เลยต้องถอดนะคะ เราก็จะเสียบแค่กลางวันนะก็คือเราจะถอดนะคะนี่เจ็ดสิบหน่วยก็มีนะตู้เย็นแบบ no frost นะคะ มันแบบมันอยู่นานๆแล้วมันชอบกินไฟนะคะ เราก็เลยต้องทำวิธีนี้นะคะนี่แล้วมันเป็นไง สามสิบเอ็ดหน่วย เห็นไหม work นะ แต่มันก็ต้องมีเทคนิคการแบบว่า ที่เราอ่ะจะเก็บอาหารไว้กินได้นานๆนะคะ ก็คือ เนี่ยกลางวันเราก็เสียบนะคะกลางวันเราเสียบนะคะกลางคืนเราถอดนะคะ เราก็ต้องใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปที่เนื้อสัตว์นะคะ แต่ไม่ใส่ให้เค็มนะคะแล้วมันจะเก็บได้นานมาก